นี่นะคะเอ่ออธิษฐานท่านเจ้าย่าสมหวังนะคะ ครอบครัวพี่มิ้นนะคะ อธิษฐานท่านเจ้าย่าสมหวัง แล้วก็เอ่อถวายพวงมาลัยคริสตัลท่านเจ้าย่านะคะ แล้วท่านบอกว่าพวงมาลัยนี้เป็นของท่านแล้ว วันนี้พี่มิ้นจะไปทำบุญไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็เลยบอกว่างั้นขอฝากนะคะเอ่อกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยก็แล้วกัน เป็นการดลจิตดลใจอะนะคะ ท่านก็จะดลใจแบบนั้นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าก็แค่รู้สึกแบบปิติมากๆนะคะ ที่เทพเทวดานะคะ ก็รักในพระพุทธศาสนานะคะ รักในบุคคลของพระพุทธศาสนา รักในบัณฑิตนะคะ ก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีภูมิธรรมมีความรู้ของพระพุทธศาสนาเหมือนกัน ดังนั้นเทพนะคะ พรหมองค์อินทร์พญานาคหรืออะไรนะคะ ต่างก็เป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกันนะคะ ท่านก็พยายามช่วยเรานะคะ เพื่ออาสร้างเหตุปัจจัยของท่านเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนี่ก็คือความผูกพันสายใยสายยานนะคะของนะคะ เทพพรหมนะคะ พญานาคที่มีต่อมนุษย์นะคะ อันนี้ก็มาให้ทุกท่านร่วมนะคะ ปิติยินดีแล้วก็มาร่วมอนุโมทนานะคะ กับท่านเจ้าย่าศรีณรรฐนพเทวีด้วยกันนะคะ ใครอยากอธิษฐานอะไรท่านก็อธิษฐานได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะ เมื่อสมหวังแล้วมีความสุขแล้วนะคะ ถ้าเกิดมีทรัพย์มีปัจจัยมานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาสร้างเหตุต่อกับท่านนะคะ มาบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของที่นี่ได้นะคะ เพื่อที่จะได้สร้างบุญสร้างเหตุปัจจัยกับท่านต่อด้วยค่ะ